สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ ยี่สิบหก สิงหาคมปี สองห้าหกแปด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวขึ้นจากวันนี้เงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามสิบสองจุดสี่หกศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทองคำสปอตปรับตัวขึ้นท่ามกลางความหวังที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมเดือนกันยายนจากถ้อยแถลงของนายเจโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดที่ส่งสัญญาณว่าเฟดอาจมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนหลังการประชุมประจำปีของเฟดล่าสุดนะคะ ซี บี Group บ่งชี้นักลงทุนให้น้ำหนัก แปดสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนกันยายน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากการสำรวจในช่วงก่อนหน้าท่ามกลางความกังวลความเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐเฟดล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐประกาศบน Truth Social ว่าได้ถอดถอนนางลิซ่าคุกหนึ่งในผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐเฟดออกจากตำแหน่งในทันทีโดยใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญสหรัฐสถานการณ์ดังกล่าวยิ่งตอกย้ำความพยายามความมีอิทธิพลเหนือเฟดบั่นทอนความสามารถในการรักษานโยบายการเงินที่เป็นกลางและปราศจากอิทธิพลทางการเมืองขณะที่ความไม่แน่นอนทางภูมิศาสตร์ยังคงอยู่โดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบจุดเก้าเจ็ด ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ เก้าสิบแปดจุดสี่สามสาม จุดด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ซื้อทองเพิ่ม หนึ่งจุดเจ็ดสอง ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ เก้าร้อยห้าสิบแปดจุดสี่เก้า ตัน สำหรับวันนี้มีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยคำสั่งซื้อสินค้าคงทนประจำเดือนกรกฎาคม ความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก ซี บี ประจำเดือนสิงหาคม แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สามพันสามร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ สามพันสามร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ และ สามพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ตามลำดับ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ สามพันสามร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สามพันสี่ร้อยเก้า ดอลลาร์ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ สามพันสี่ร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ ยี่สิบหก สิงหาคมปี สองห้าหกแปด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกจากสมาคมค้าทองคำสองครั้ง ราคาครั้งที่สองปรับบวกขึ้นมาอีก ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ สองร้อย บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ